ผ่อนคลายค่ะเอาบีบบีบบีบ
บีบให้พร้อมเพรียงกัน
อ่าขยับมาใกล้ๆเพื่อนค่ะ ลันลันลาลันลันลา สับสับ
สับ สับให้พร้อมเพรียงกันสับให้
สับเพื่อเพิ่มพลังสับให้พร้อมเพรียงกันอ่าลันลันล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 าอ้าวนวดนวดนวด นวดเพื่อพร้อม นวดเพื่อพร้อมเพรียงกันอ่าลันลันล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 า สับสับสับ สับเพื่อเพิ่มพลัง สับให้พร้อมเพรียงกันอ่าลันลันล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 า
เจ้าครูทำอย่างนี้
อ๋อบีบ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 
ตีด้วยเยอะตีด้วย
บีบให้พร้อมเพรียงกันอ่าลันลันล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 าอ่าต่อไปนะคะการแยกเท้าออกค่ะแยกขาออกนะคะแล้วค่อยนอนลงไป ค่อยๆนอน อ่า อ่านอนนอนลงไปแล้วค่อยๆนวดหัวนวดนวดนวดหัวให้เพื่อนค่ะให้เพื่อนค่ะไม่ใช่นวดตัวเองนวดให้เพื่อนครับก็ไปต่อ ก็ไปต่อแถวให้เพื่อนครับต่อแถวครับเอานวดนวด
นวดนวดเนี่ยพร้อมเพรียงกันลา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 
อ่าโนสับค่ะไม่สับจ้าหัวไม่สับจ้าอ่าหลับตาลงไปค่ะ หลับตาลงไป